การทำธุรกิจของเขาเนี่ยหนึ่งก็คือดูดีมีกำไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นกำไรอย่างแท้จริงนะคะ มันคือกลายเป็นว่ามันเป็นลูกหนี้การค้าซึ่งเก็บเงินไม่ได้จริงนะคะแล้วในขณะที่กำลังจะต้องจ่ายเงินหุ้นกู้ที่ครบกำหนด
ค่ะ
กลับมีการนำเงินไปจ่ายคืนกรรมการก่อน มีการนำเงิน
อา
อันนี้คือพบในงบการเงินหมดเลยนะคะ มีการนำเงินไปซื้อลิขสิทธิ์รายการเพิ่มอีกหลายพันล้าน
ค่ะ
อันนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงคำถามที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติของผู้บริหารการดำเนินธุรกิจว่าเหมาะสมหรือไม่
ดำเนินธุรกิจ
และต่อมาเนี่ยหลังจากที่เรื่องมีปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ยังพบว่าบริษัทก็ มีการรีบ ยื่นเข้าฟื้นฟูกิจการอย่างรวดเร็ว นะคะ คือตอน default หุ้นกู้ครั้งแรกเดือนกันยานะคะ ยื่นเข้าแผนฟื้นฟูกิจการนะคะ ยื่นต่อศาลล้มละลายเพื่อขอฟื้นฟูกิจการเนี่ยต้นเดือนพฤศจิกา นะคะ ก็เรียกว่าใช้เวลาแค่2เดือนเอง นะคะตอนนั้นนักลงทุนยังตั้งตัวไม่ติด
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นการยื่นเข้าแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ย สิ่งหนึ่งหลังจากศาลรับคำร้องปุ๊บนะคะ ยังไม่ได้รับแผนนะคะ แค่รับคำร้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาวะ automatic stay แปลว่า สภาวะพักการชำระหนี้
อื
หมายความว่าใครที่จะฟ้องอะไรทั้งหมด
ม
อะไรจะต้องจ่ายทั้งหมดหยุดก่อนเลยนะคะ เพราะตามหลักการของการฟื้นฟูกิจการเนี่ยค่ะ คือต้องการจะให้ลูกหนี้มีโอกาสที่จะฟื้นคืน เพราะฉะนั้นจะต้องหยุดเรื่องของการชำระหนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อจะให้มีเวลามาทำแผนกัน
ค่ะ
แล้วจะดูว่าจะฟื้นคืนบริษัทได้อย่างไร ซึ่งถ้าลูกหนี้มีเจตนาดีอะค่ะ อันนี้มันก็เป็นไปได้อย่างที่เราเห็นแล้วว่าในเคสของการบินไทย สุดท้ายแล้วการบินไทยก็เป็นเคสซึ่งประสบความสำเร็จหลังจากที่ยื่นฟื้นฟูกิจการ แต่ในเคสเนี้ยอันนี้เรายังมีคำถามตัวโตนะคะ ว่าลูกหนี้มีความ จริงใจหรือว่า
ความต้องการไหม
ใช่มีความสามารถที่จะฟื้นฟูกิจการได้จริงหรือเปล่า